สวัสดีสำหรับคาบเก้าวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนเคมีเพิ่มเติมหนึ่งนะคะ ในส่วนของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมนะคะ ตามหลัก อาฟบาว นะคะ ตามหลัก อาฟบาว อาฟบาว นะคะ เราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนระดับพลังงานหลักก่อนนะคะ ระดับพลังงานนะคะ หลักเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เป็น N เท่ากับหนึ่งถึงเจ็ด เสร็จแล้วนะคะ เขียนนะคะ ระดับพลังงานย่อยก็คือ S P D F S P D F นะคะ จะเขียนตาม orbital นะคะ ที่มันควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ S จะมีตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด P จะมีตั้งแต่ สองถึงเจ็ด D จะมี สามถึงหก และ F จะมี สี่ถึงห้า เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นนะคะ เหมือนครูเลย ขีดเส้นเหมือนครูจะเขียนเป็นเส้นปะหรือเอาปากกาที่สีตัดกัน ขีดทะแยงลง ขีดทะแยงลงหมายความว่าอย่างไร การขีดทะแยงลงเราจะบอกถึงการอ่านว่าให้อ่านตั้งแต่ตัวข้างบนลงไปข้างล่าง ลักษณะเป็นลูกศรย้อนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะได้การอ่านนะคะของลำดับพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้ลำดับของพลังงานเป็น หนึ่ง เอส สอง เอส สอง พี สาม เอส สาม พี สี่ เอส สาม ดี สี่ พี ห้า เอส สี่ ดี ห้า พี หก เอส สี่ เอฟ ห้า ดี หก พี เจ็ด เอส ห้า เอฟ หก ดี และ เจ็ด พี นั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ครูโยงกลับไปยังไงนะคะ ครูโยงกลับไปอย่างนี้เวลาอ่านนะคะ พออ่าน หนึ่ง เอส เสร็จนักเรียนย้อนขึ้นไปที่หัวลูกศรด้านบนนะคะ นักเรียนเอาลูกศรย้อนขึ้นไป เสร็จแล้ว ย้อนลงมา อ่าน สอง เอส เสร็จก็ย้อนกลับขึ้นไป แล้วก็กลับมาอ่าน สอง พี สาม เอส ขึ้นไป สาม พี สี่ เอส ห้า สาม ดี สี่ พี ห้า เอส แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็น ซิกแซกนะคะ เป็นซิกแซกอ่ะ ครูลบหางออกก่อน ที่บางคนงงว่า เอ้ยยะ ทำไมหางมันยาวจังเลย อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เราจะอ่านเป็นซิกแซกแบบนี้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เอช อี ฮีเลียม ฮีเลียมมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับสองนะคะ จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับสอง ทีนี้เนี่ยเวลาเราอ่านนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนตรงเนี้ยนะคะ เราต้องใส่เลขยกกำลังเข้าไปด้วยนะคะ เราต้องใส่เลขยกกำลังเข้าไปด้วยคือยกกำลังสองนะคะ เราจะอ่านนะคะ การจัดเรียงอิเล็กตรอนของฮีเลียมได้เป็น หนึ่ง เอส กำลังสองนะคะ สองตัวนี้ก็คือจำนวนอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา C มีจำนวนอิเล็กตรอนคือหกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หก มาไงอะนะคะ หก ก็มาจากอะไร มาจากกำลังสอง สามครั้ง สอง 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 ก็จะเป็นหกถูกไหมคะ สองบวกสองบวกสอง ก็จะเป็นหกนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง เอส กำลังสอง สอง เอส กำลังสอง แล้วก็ สอง พี กำลังสองนั่นเองนะคะ นี่คือการเขียนนะ ต่อมา N แต่ N ในที่นี้ความจริงมันมีเจ็ดถูกไหมคะ แต่ว่าครูมีสามลบอยู่ สามลบแสดงว่าเป็นไงคะ เอาอิเล็กตรอนให้เขาไปแล้วสามตัว ถูกไหม เอาอิเล็กตรอนเนี่ยให้เขาไปแล้วสามตัว เพราะฉะนั้นแล้วตัวเองเหลือเท่าไหร่ล่ะ อ่ะ ตัวเองเหลือเท่าไหร่ ตัวเองก็จะมีนะคะ ถ้าเป็นลบให้เอาไปบวก จำไว้นะ ถ้าเป็นลบให้เอาไปบวก ก็คือบวกอะไร บวกสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นไงคะ เพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ อิเล็กตรอนเนี่ยเพิ่มขึ้น อยู่เท่าไหร่คะ อยู่จากเจ็ดเป็นสิบ แต่ถ้า เอฟ อี นะคะ เอฟ อี เนี่ยเป็นสองบวก ใช่ไหมคะ เป็นสองบวก มันมีบวกกำกับแสดงว่าเป็นไง มีไอออนบวกเกิดขึ้น ถูกไหมคะ อิเล็กตรอนมันก็ต้องหายไป ถูกไหม อ่ะ ทีนี้ถ้าเป็นบวกให้เอาไปลบค่ะ ลบด้วยสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเหลืออิเล็กตรอนแค่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ ทีนี้นะคะทำไงต่อล่ะนะคะ เราก็จัดเรียงอิเล็กตรอนต่อ นะคะ เราก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนต่อ โดยที่ นะคะ โดยที่อะไร โดยที่เราก็จะ จัดเรียงมัน ปกติเลยนะคะ อ่ะ สิบ เราจัดเรียงได้ยังไง สิบ แล้วก็จะจัดเรียงเป็น เขียนตัวแรก s กำลังสอง ตัวที่สองก็ สอง s กำลังสอง ตัวที่สามก็ สอง p นะคะ สอง p โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นกำลังสองถูกไหมคะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นกำลังสอง แต่ว่า แต่ว่ายังไง แต่ว่ารับเต็มได้สูงสุดเท่าไหร่ ออร์บิทัลที่สามรับเต็มสูงสุดได้หก นะคะ รับเต็มสูงสุดได้หก นะคะ ถ้านักเรียนงงให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ ที่ครูบอกนะคะว่าหน้า เจ็ดสิบห้า เนี่ยจะบอกจำนวนนะคะ อิเล็กตรอน สูงสุดในระดับพลังงานย่อยอยู่ว่ามันรับได้เท่าไหร่ นะคะ เนื่องจาก P เนี่ย P ในช่องนี้จะรับได้สูงสุดหก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยนะตอนนี้เรามีเท่าไหร่ล่ะคะ ตอนนี้เรามี หกบวกสองบวกสองก็เป็นสิบถูกไหมคะ หกบวกสองบวกสองก็เป็นสิบ พอดีเป๊ะเลย หกบวกสองบวกสองก็เป็นสิบพอดีเป๊ะเลย แต่ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ข้อเนี้ย นะคะ เราจะจัดเรียง ก่อนออกไปอีกนะคะ ถ้าสมมติว่า เรามี เรามีแค่สามถูกไหม เรามีเราจะมีแค่สาม สอง p กำลังสาม แต่บังเอิญว่าเราบวกสามมันก็เลยเป็นสิบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นนี้มันรับได้เต็มหกอ๋อชั้นนี้มันรับได้เต็มหกอ่ะไม่เป็นไร เอาใหม่ เอา เอฟ อี เอฟ อี เยอะดีนะคะ เอฟ อี เยอะดี เอฟ อี แล้วก็จะไล่ไปเลยค่ะ หนึ่ง s กำลังสอง สอง s กำลังสอง แน่นอน สอง p กำลังหกค่ะ สอง พี กำลังหกเสร็จไปค่ะ สาม เอส แต่ลืมนะคะว่า S มีได้แค่สองค่ะ อ่า และอะไรต่อคะ สี่ S อ่ะครูข้ามไปตัวหนึ่ง สาม พี ใช่ไหมคะ สาม S ก็ต้อง สาม พี สาม พี P รับได้กี่ตัว P รับได้หกตัวค่ะ นับก่อนว่ามีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มีสิบแปดยังไม่ครบไปต่อนะคะ ถึง สาม พี แล้วก็ต้องไป สี่ เอส แต่ S ตัวเนี้ยรับได้เท่าไหร่คะ S รับได้แค่สองนะคะ S จะรับได้แค่สอง ต่อไปค่ะ สาม D D รับได้สูงสุดคือสิบ อ่ะ เกินหรือยัง ไหนลองนับดูซิ เมื่อกี้เรานับมาถึงตรงนี้คือแปด เรานับมาถึง สาม พี กำลังหกนี่คือแปด สิบแปด ใช่ไหมคะ สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนี้ปาไป สามสิบ แล้ว แสดงว่าเกิน ถูกไหม เราต้องการแค่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาออกหก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้สิบ ตัวเนี้ยมันก็จะต้องเป็นเท่าไหร่คะ เป็นแค่หก มันถึงจะเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ มันถึงจะเป็น ยี่สิบสี่ โอเค ทีนี้นะคะ ครูอยากจะให้เราทำลองทำแบบฝึกหัดเนาะ เราลองทำแบบฝึกหัดดูว่าเราจะ จะทำเองได้ไหมนะคะ เราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยถูกไหมนะคะ อ่ะ ครูจะให้โจทย์นะคะ ครูจะให้โจทย์ใน ในไฟล์งานละกันนะคะ ครูจะให้โจทย์ในไฟล์งานละกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ทบทวนนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ